สวัสดีครับ รู้สึกว่า <laughs> จะไม่ได้เข้าเล่นนานเลยนะครับสำหรับ Honkai Impact เนื้อเรื่องเก่า คือแบบว่ามันจนต้อนรับผมใหม่อะ ต้อนรับการกลับมานะครับ ไม่ได้เล่นนานมาก <coughs> มาต่อสักที หายไปกี่ปีวะเนี่ย
崩壊。
อ๋อ ชอบของขวัญที่
さっきのプレゼントは喜んでもらえた？
ให้ไหม ของขวัญงั้นเหรอ หมายถึงที่แหละติดต่อมางั้นเหรอ อังกฤษข้ามหน้านอก
正解。
ถูกต้อง
私の大いなる慈悲に感謝すべきじゃないかしら。
ควรจะขอบคุณในความเมตตาของฉันนะ ที่ยอมให้ได้บอกลา
ウェンディの遺言、最も愛するブローニャちゃんに。あら、言わなかった？もう第四律者は殺したの。
โบเนีย บอกคำอำลา อ้าว นี่ฉันไม่ได้บอกหรอกเหรอว่าแฮชเชอร์ที่สี่เนี่ยตายไปแล้ว ว่าอะไรนะ ทำไม
もう体内から崩壊エネルギー結晶は取り出したわ。
ฉันได้เอาคริสตัลฮงไก อัญมณีแห่งความเมตตาออกจากร่างของเธอแล้ว
そのデザイア
取り出したって使えないでしょ。
ถึงจะเอาออกมา แกก็ใช้มันไม่ได้อยู่ดี
それはてめえの技術力が足りないだけよ。
นั่นเป็นเพราะว่า ซอกเล็กยังขาดเลยแหละ
私たちはとっくにデザイア呪法を機械に使う技術を開発したわ。
เรามีเทคโนโลยีที่รองรับการใช้งาน อัญมณีแห่งความปรารถนา
でもこんなに楽に手に入ったなんて、
ต้องขอบคุณพวกเธอจริงๆ ที่ทำให้ทุกอย่างมันง่ายไปหมด
あんたたち天命のおかげだ。
狂ってる。
แกมันบ้าไปแล้ว เพียงเพื่อแหล่งพลัง
人間を殺したなんて。
ฮงไก ถึงกับต้องฆ่าคนบริสุทธิ์
あら、
ว้าฮ่าฮ่า
天命に復讐するのが彼女の願いだったのよ。
เธอต้องการแก้แค้นซอกเล็ก และฉันจะทำให้มันเป็นความจริงเอง
代わりに実現してあげただ。それだけじゃなく、
นอกจากนั้น
最後は最愛のブローニャちゃんともお話しさせてあげて。
ฉันจะให้เธอบอกลาโบเนียอีกนะ บอกลาโบเนีย น่าเสียดาย
ながらその言葉がもう届かないようだ。
เหมือนกับว่า คำพูดเธอจะไปไม่ถึง
でたらめ言わないで。
พูด บ้าอะไรของแก
キアナちゃん、気をつけて。
เคียน่าระวัง
こんな大きなロボットが動かせるなんて
ไม่น่าเชื่อว่าจะบังคับหุ่นยนต์ยักษ์
信じられないわ。
นั่นได้
じゃあね。
ลาก่อนนะ
私の新しい作品にせいぜい遊んでもらって。
ฉันจะทิ้งเจ้านี่ไว้เป็นเพื่อนเล่น มันชื่อว่า
そうそう、
โออายบอก
この子の名前は
ไหนๆแล้วก็ช่วยเก็บข้อมูลการต่อสู้จริง
MSR。たっぷり実験データのサンプリングさせてちょうだいね。じゃあよろしく。
ให้ด้วยล่ะ พยายามเข้านะทุกคน แข็งแกร่งงั้นเหรอ เออ เฮ้ย ตีไม่เข้าว่ะ ไอ้เหี้ย เอาไปเล่น เฮ้ย เก่ง มันเก่งมาก มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย โอ้ เฮ้ย พลังมันอยู่ระดับไหนเนี่ย เก่งจัง โอเค โอ้ยได้เท่านี้ว่ะ เป็นไง Impact เซเล่คุง โอ้ยมันเก่งมากน้องชาย มันเก่งมากเลยค่ะ เออ ไปแล้ว เฟเล่ถ้ามาตายรีใช้ยากแล้ววะ เอออย่างนี้หน่อยครับ โอ้โห กูอัพมาไม่พอ ตีไม่ค่อยเข้าเลย
苦戦の末、ネゲントロピーの重層戦術機構レウスを撃破したキアナたちは ME 社本部からの脱出に成功した。メイを取り戻すことができたが、ウェンディは帰らぬ人となり、ブローニャも昏睡状態に陥っている。聖フレイヤ学園の技術をもってしても彼女を助けることはできなかった。ブローニャを救いたいテレサは聖フレイヤ学園の中央教会へ向かうことにした。その地下には天命組織最高のバイオ技術が眠っている。それは学園長ですら知らない機密事項であった。
ผมเล่นแต่ก่อนนะผมมักจะข้าม CG ครับ ข้ามคัตซีนอะไรแบบนี้นะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะบอกตรงที่ผมเล่นใหม่เนี่ย ก็ไม่ได้กดข้ามแม่งเล่นจนจบไปนะครับ มาตอนนี้ก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ <laughs> แล้วเราก็ได้ปานรูปแบบใหม่ครับโคตรสวย นี่ก็เป็นอันจบบทที่4 4คงตัวนะครับไปแล้วบทที่5กันคราวนี้ จะได้สักด่านอยู่มั้ง ใช่ไหม ก็เล่นทีมตัวเองเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเล่นเสร็จก็ต้องหาเวลาอัพเลเวลไอ้พวกนี้นะครับ เพราะว่าเริ่มตีไม่เข้าละ ไอ้หุ่นยนต์ใช้เวลาตีนานเลย ก็ถือว่าดีนะ
カカリアにさらわれたライデン・メイを助けるため、キアナたちは ME 社本社に忍び込んだ。そんな彼女たちの前に操られたブローニャが立ちはだかる。戦闘の中でブローニャは自ら脳内のバイオチップを破壊し、カカリアのコントロールから脱した。バイオチップが壊されたブローニャは昏睡状態となり、聖フレイヤ学園の技術でさえ彼女を呼び起こすことはできなかった。ブローニャを助けるため、テレサは聖フレイヤ学園の地下にある中央教会堂に来ていた。教会堂には天命最高のバイオテクノロジーが隠されていた。
バイオチップ脳埋め込みに関連する資料を探してちょうだい。
天命中央データベースより713個の関連データが見つかりました。うち712個が最高機密シーリン計画と関連するため閲覧禁止となっております。
またオットー大司教が隠したのかしら。それじゃあ閲覧できるのは？
2000年2月7日、シベリア・バビロン実験室関連のデータです。
2000年2月7日。くそ。あの時のデータベース関連データをエクスポートしてちょうだい。
かしこまりました、テレサ様。
あれ、スクリーンが消え始めた。私も急いで入らなきゃ。
バーチャル空間構築完了。時間2000年2月7日午後3時。場所、シベリア・バビロン実験室。
ここは、どこ？おーい、
มีใครอยู่ไหม
誰かいる？
บ้าจริง เครื่องสื่อสารก็ดันไม่มีสัญญาณอีก
ダメだ、通信機も繋がらない。
นี่มันสถานที่อะไรกันเนี่ย
入ったらこんなところだなんて。
ดูเหมือน
テレサの後ろをついてったのも見失っちゃったし。
เทริกเองก็หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
遠くに見えるのは塔ね。
ที่เห็นก็มีเพียงพอ
よし、行ってみよう。
คอยสูงๆนั่น ช่างเถอะ ยังไงก็ อะไรวะ ไล่ อะไรวะ ดูทางนั้นก่อนดีกว่า อะไรวะเนี่ย กูงงอะไรเนี่ย
人類、お前たちにこの世界はもったいない。
ไล่ดูทางนั้นทางไหนอ่ะ อันนี้เหรอ
この量の雪を見るのは
ไม่ได้เห็นหิมะเยอะขนาดนี้มาตั้งนานแล้ว
久しぶりだな。
ก่อนที่พ่อจะหายไป
パパが失踪するまでは
พวกเราก็อาศัยอยู่ในเมืองที่เต็มไปด้วยหิมะ
私たちも雪が積もる小さな村に住んでたっけ。
ทุกครั้งที่ ถึงฤดูหนาว ฉันมักจะเล่นปาหิมะกับพ่อบ่อยๆ
雪が積もると一緒に雪合戦したな。
มีครั้งหนึ่งพ่อปาหิมะแบบสุดแรงจนทำ
そういえば
ให้
パパが力いっぱいに投げた雪玉が
หินสูงกว่า2 เมตรหักลงมาได้
5 メートルくらいの岩に当たって
หัก ลงมาเลย
岩が砕けたことがあったな。
จะว่าไป ถ้าตอนนั้นเรา
待って、
หลบไม่ทันนี่
あの時私が避けれなかったら
อันตรายสุดเลยไม่ใช่
すっごい危ないじゃん。あのアホパパ、
เหรอนั่น เจ้าพ่อบ้านั่น คิดอะไร
何を考えてたのかな。それから
ของเขากัน จากนั้นเมื่อ 4 ปีก่อน
4 年前のある日、
เจ้าพ่อบ้านั่นก็ได้หายตัวไป
アホパパは突然いなくなって、
เพื่อที่จะตามหาเขาแล้ว
私はパパを探しに
ฉัน
ヨーロッパからアジアに行ったけど、
ได้เดินทางไปทั่ว
まったく手がかりがなくて。
ทั้งตั้งแต่ยุโรปจนถึงเอเชีย
パパは今頃
พ่อกำลังทำอะไรอยู่กันแน่นะ
どこでバカやってるのかな。
เริ่มจะคิดถึงจริงๆแล้วนะ
ちょっと会いたいかも。
美しい景色。
คิดถึงพ่อเหรอเคียน่า
墓場にちょうどいい。
อุ้ย
雑魚ども。
อะไรข้างหน้านั่นน่ะ
いっぱい歩いたのに、
เดินมาตั้งนานแล้วขนาดนี้แล้ว
まだ塔に着かないの？
ยังรู้สึกว่าหอคอยนั่นมันอยู่อีกตั้งไกลแน่
迷子かな。
นี่เราหลงทางแล้วใช่ไหม
に
เราต้อง
閉じ込められちゃうなんてことはないよ。
ติดอยู่ที่นี่คนเดียวอย่างโดดเดี่ยวจริงๆหรอ เหมือนกับในวันที่พ่อได้หายไปเลย ไม่ใครตอบกลับ
パパが失踪した日みたい。
หรือกำลังรอฉันอยู่
私に返事してくれる人も、
ในทุ่งหิมะกว้างสุดขอบฟ้ามีเพียงฉันแค่คนเดียว
待っていてくれる人も違う。
ไม่
今はみんながいる。
ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนกัน ยังมีทุกคนรอฉันอยู่
みんなが待っていてくれてる。メイ先輩、
เมฮิเมโกะเทริแล้วก็โปเนียฉันจะต้องกลับไปพบกับทุกคนอีกครั้งให้ได้
姫子、テレサとブローニャ。絶対みんなのところに帰るわ。
人類、
มันไปทางไหนวะเนี่ยกูมาจากทางไหนเมื่อกี้นี่
お前たちにこの世界はもったいない。
เฮ้ยชิบหายกูมาจากทางไหนวะ ไอ้เหี้ยทางนี้หรือเปล่าอ๋อทางนี้
恐怖におののく気配を感じるぞ。
อ๋อมีเส้นบอกอยู่ เส้นมันก็จางเกินมองไม่เห็นอ่ะ หิมะตกมันก็บังด้วย
あれ、
เอ๊ะ
通信機の信号が戻った。目標の阻止に失敗。
สัญญาณกลับมาแล้ว ล้มเหลวในการยับยั้งเป้าหมาย
交戦中に負傷したから
ขณะนี้ฉันได้รับ
少しの間動けないの。
บาดเจ็บจากการต่อสู้
目標はバビロン実験室の方に向かったわ。
หลังจากการต่อสู้เป้าหมายไม่ได้มุ่งหน้าไปยังห้องทดลอง
残りのバルキリー部隊は直ちに目標地点に向かってちょうだい。
บา บิลอนขอให้วาลคิเรียทุกหน่วยรีบตามไปยังตำแหน่งเป้าหมายด่วน
この声は
เสียงนี้มัน
テレサみたい。
เหมือนกับเทลิ
この近くにいるみたいね。
ต้นสายของ
急がなくちゃ。
สัญญาณต้องมาจากแถวนี้แน่ๆยังไงลองไปดูหน่อยดีกว่า ได้เลย ไปทางไหนอ่ะ ไปทางไหนวะอ๋อทางนี้เหรอ
余計なことを。
เออกระตุกอะไรเนี่ย เฮลินี่
口ほどにもない。
ชิบหายแล้วไอเวนี่โจมตีมัน อย่าเกะกะได้ไหม
雑魚ども。
ไอพวกหนอนแมลงอย่าเกะกะได้ไหม
口ほどにも。
อย่าเกะกะขวางทาง แฮชเชอร์ อะไรเนี่ย
弱き者ども、どこに隠れてる。
นี่ยังไง อะไรอ่ะต้องต่อสู้เหรอ นั่นมันเทลิใช่หรือเปล่า
くそ、油断したわ。第二律者がすでにあそこまで強くなってるとは。体の再生を急がなくちゃ。大司教があの人を派遣する前に第二律者を倒さないと。テレサ、なんで来ましたの？あなたは？もう、ちょっと会わないだけで忘れるなんて。あんたの目、キアナだよ。キアナ？キアナかしらの？
ふん、クソ第二律者め。幻影で私を惑わそうだなんてバカにしているのかしら。私の姪キアナは今1歳よ。ふん、死ね、幻影。
แก่กะโหลกกะลานะเทริ
お前や。
เวน เออ สั่งสอนมันหน่อย
待って、
เดี๋ยวนะ
あなたが使っているのは
นั่นมัน เทคโนโลยี
もしかしてカスラナ家のガン型なの？
เทคนิคยิงปืนของตระกูล อ่านไม่ออกหรือเปล่า
そうだよ。
ใช่
誰に教わったの？
ใครสอนให้เธอน่ะ
パパに決まってるじゃん。
ก็ต้องพ่อฉันน่ะสิ
パパ？
พ่อเหรอ
ジークフリートカスラナだよ。
โอเค โอเค กู
え、
มันจะเป็นไปได้ยังไงกัน
どういうことなの？
เธอบอกว่า
自分のことをキアなんて言ってるけど、
เธอคือเคน่า
でも
แต่ว่าเคน่าเพิ่งจะ1 ขวบเองนะนี่
キアナはまだ1 歳よ。1歳？
1ขวบ อ่ะใช่แล้ว
あ、
ตอน
この空間に入った時、
ที่มาถึงที่นี่
システムに2000 年2 月7 日って表示されてたけど、
ตอนที่มา ถึงมิตินี้ ระบบมันบอกว่านี่คือ
もしかして目の前のテレサは
หรือว่านี่จะเป็นเทริจากช่วงเวลานั้น
2000 年の時のテレサなの？
เธอก็เลยยังไม่
だから私のこともわからないんだ。
รู้จัก ยังไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร
わかったわ。
เข้าใจแล้ว เธอต้องเป็นลู
あなたはジークフリートの野郎の私生児ってことね。
ก นอกสมรสของแน่เลย
はぁ？
ฮะ
クソ野郎。
ให้ตายสิ แม้จะรู้ว่า
私生活が乱れまくっているのは知っていたけど、
ชีวิตของเจ้านั่นจะดูวุ่นวาย
まさかこんなに大きい私生児までいるなんて。
แต่ไม่คิดเลยว่า เพราะแบบนั้น
だから私の姪だって言ったのね。
เธอก็เลยเรียกฉันว่าป้าสินะ
誰の私生児よ。
ใครเป็นลูกนอกสมรสกันนะ
かわいそうに。
โถโถเด็กน้อย ฉันรู้ว่ามันยากที่จะยอมรับ
受け入れられない気持ちはわかるわ。
แต่ว่าทั้งหมดนี้
全部あのスケベ野郎のせいだわ。
มันเป็นความผิดของพ่อคนเดียว ของพ่อเธอคนเดียวเลย เจ้าบ้านั่น
もういいや。
เอาเถอะ
テレサの IQ じゃ
ด้วยระดับ
説明しても理解できないだろうし。
โอ้แม่ง
今はとりあえず
ตอนนี้ยัง
話を合わせて
ลองเล่นน้ำ
ここから連れ出してもらおう。
ตอนนี้ยังไงก็ลองเล่นตามน้ำไปก่อนละกัน อย่างน้อยก็จนกว่าเธอจะพาเราออกไปจากที่นี่ได้
そうそう、
ใช่เลย
全部あのクソパパのせいなの。
เพราะเจ้าพ่อบ้านั่นคนเดียว พ่อทิ้งแม่และฉันไปเมื่อ4 ปีก่อน
あいつ4 年前に私とママを捨てたの。
จากนั้นแม่ของฉันก็เสีย
それからママも死んで、私はあいつを探してここまで来たの。
ฉันเลยออกตามหาพ่อจนมาโผล่ที่นี่
かわいそうに。
ช่างน่าสงสาร หนูไม่ต้องห่วงนะ
安心なさい、
ฉันจะพาเจ้านั่น
私がいるわ。でも
แต่ที่นี่
まずはこの危ないところから離れましょう。
ค่อนข้างอันตราย ยังไงเราออกไปจากที่นี่กันก่อนเถอะ
任務が終わったらジークフリートの野郎を捕まえてたっぷり教育してやるわ。
รอหลังจากจบภารกิจนี้ก่อนเถอะ ฉันจะสั่งสอนเจ้า นั่นให้หลาบจำเลยคอยดู
美しい景色。
墓場にちょうどいい。
มันจะตัดไปหน้าใหม่ไหม พี่จะบอกว่ามันข้ามไปด่านอื่นเลย แบบนี้ยาวนะ
崩壊降臨。
มาด่านอื่นจริงด้วย
司令部、こちらテレス・アポカリプス。
เรียกศูนย์ นี่คือเทลลี่
第二列車の現状を報告してちょうだい。
โอ้โหโคตรแหลกเลย เหี้ย ขอทราบสถานการณ์ปัจจุบันของแฮชเชอร์ที่สองด้วย
テレサ様、ご無事で何よりです。
คุณเทลลี่ คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม
第二律者はテレサ様との交戦後、
หลังจากการต่อสู้ของคุณจบลงแฮชเชอร์ที่สองก็หายไปจากสัญญาณเรดาร์
レーダー上から消えました。
塔にある崩壊エネルギーを使って
เพื่อที่จะปลุกพลังฮองไกหอคอยให้ตื่นขึ้น
完全覚醒するために、第二律者は必ずバビロン実験室に向かうと思うわ。
แฮชเชอร์ที่สอง ขอให้วาคิเลียทุก หน่วยที่ลาดตระเวนอยู่แถวหอคอย
ナルキリー部隊が塔周辺を巡回し、
หากพบแฮชเชอร์ที่สอง
第二律者の崩壊エネルギー反応を見つけ次第、司令部に報告するように伝えて。
ให้รีบรายงานศูนย์บัญชาการทันที และที่สำคัญ ห้ามเผชิญหน้ากับแฮชเชอร์ที่สองเป็นอันขาด
それと、第二律者との接触を避けるように言ってちょうだい。
อีกอย่าง เอออยู่ที่ไหน
そういえば。
ジークフリート様は
คุณ
先ほど臨時指令所に到着し、
คนนั้นเพิ่งจะไปจุดบัญชาการ
現在待機中です。
ชั่วคราว ตอนนี้กำลังรอคำสั่งต่อไปอยู่
わかったわ。
โอเค ฉันจะไปหาเขา
私も今から急いで合流するわ。
ที่จุดบัญชาการชั่วคราวละกันงั้น
人類、
เอ้ย
お前たちのもったい。
จะไปก่อนกูนะ โอเค ยอมเอาอะไร เฮลี่ รีบไปศูนย์บัญชาการเพื่อเจอคุณพ่อของเธอกันเถอะ พูดจบยัง จบแล้วนะ ถ้าจบแล้วพอก่อนนะครับ
弱き者。
<laughs> ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ Subscribe นะครับ